สวัสดีค่ะ ชื่อแอ้นะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าไฟโตวี่ค่ะ จากประสบการณ์ที่ดิฉันได้ ทดลองมานะคะ ก็คือว่า ได้ทานนะคะ1ซองนะคะ แล้วก็ชงกับน้ำนะคะ ที่เป็นน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ทานไป1ซองตอนเช้านะคะ ก็มีการขับถ่ายออกมานะคะ อย่างเป็นปกติ นี่คือสิ่งที่ประทับใจมากเลยนะคะ เป็นการแก้ปัญหาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องระบบการขับถ่ายนะคะธาตุหนักนะคะ ก็สามารถที่จะทานได้ มีรสชาติที่ดีมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เนื่องจากปัญหาที่ฉันเลยเห็นผลชัดเจนมากเลยนะคะ ก็คือว่า ทำงานเป็นครูค่ะ ไม่มีเวลาได้ ไปขับถ่ายในช่วงเช้านะคะ ก็จะทำให้ผิวหน้าเนี่ยไม่ค่อย ผ่องใสนะคะ แล้วก็มีสิวเสี้ยน มีสิวอุดตันตามใบหน้านะคะ ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ วัยรุ่นน่าจะชอบนะคะ แล้วก็ซึ่งประทับใจมากค่ะ ยังไงนะคะ ก็สนใจติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างแล้วก็ ID Line นะคะ ค่ะ